นะครับโอ้โหหมายนะครับฝายน้ำล้นนะครับ ฝายน้ำล้นนะครับมีคนไทยนะครับซิดอยู่หันนะครับเพิ่นได้ปลาเบียดกับปลาดุกปลาหยังอยู่นะครับแต่ว่าผมมาซิด นี่ครับ ซิดเหงื่อเหงื่อห้ำนะครับเหงื่อห้ำลองลองเบิ่งนะครับนะ ว่าสิมีปลากินให้บ่นะครับ ปลาขาวปลาหยังนะครับ ลองเบิ่งครับ พี่น้อง โอ้ ปลาดุก เอ้ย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  เออพี่น้อง ปลาดุกครับปลาดุก ครับ ตัวแรกนะครับ เอาแงวแงวแงวครับตัวเดียวคอรอพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ <laughs> ได้ปลาตัวเดียวปลายังปลาดุกบ่เฮ้ยยัง ได้ปะ
บ่ครับ เฮ้ย
ปลาแบดปลายังเด้สัน
เงียบกิ๊บ
บ่บ่ตัวน้อยๆตัวน้อยๆบ่นั่นดอก
บ่กัดบ่อีหยังจ้าอย่าง
<laughs> หากินยากเถอะนี่ปีนี้
พูดงานแม่